ที่สุดคนงามโปรดอย่าได้ใจดำเชิญออกมารำมารำหน่อยสิ Land of Smile สยามเมืองยิ้มพิมพ์ใจใครมาใครไปโอภาปาใสไม่ตรี วัฒนธรรมงดงามโดยประเพณี แต่มาบัดนี้รอยยิ้มคนไทยหายไป แข่งแย่งแข่งขันแบ่งชนแบ่งชั้นแบ่งสี เข็นฆ่าราวีไม่รู้จักให้ อภัย โอ้แดนแสนงามที่เคยเลื่องชื่อลือไกล Land of Smile กลายเป็นแดนเลือดน้ำตาเป็นคนไทยต้องงามอย่างไทยเป็นคนไทยต้องงามอย่างไทยต้องหักษาหักศาสนาต้องเทิดทูนองค์พระราชาต้องรักษาบ้านเมืองของเรา ตีละมาลีตีโยด หยุดหยุดหยุด โอ้ได้ลำใส่หมอลำผู้เบาหลงหอดก่อนลำเอาบัดนี้ข่อยเศร้าแล้วก็สิแม่นเจ้าตัวบัดนี้แม่นบ่เออเอาลองเบิ่ง แค้นมีบ่ ยาวได้ติเอาใส่
อ่ะยาวเลย
ซื้อว่าจังได
ขอบคุณเด้อสำหรับรางวัลที่มอบให้ผู้ละ
บอกซื้อนะ
พี่น้องบันส้มแฮดนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้นะครับขอให้ท่านจงรวยรวยไม่มีเหตุผลนะครับอ่ารวย รวยไม่มีเหตุผล อันใดก็เป็นเงินมัดก็คือรวยไม่มีเหตุผลเอายาวอาจารย์นักดนตรี
อาจารย์จรูนแนะนำตัวหน่อย ได้ยินบ่ อาจารย์ อาจารย์ แนะนำตัวหน่อย
หมอลำชลุน้อยดาวเหนือนะครับเดินทางมาจากอำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม อ่าย่างกับท่านมีนะ <laughs> เอายาวอาจารย์
มีลูกมีเมียละไปอายุอานามเท่าไร ว่าให้เพิ่นฟังนั่นเจ้าเป็นผู้บ่าวอยู่ข่อยเฒ่าแล้ว
อายุสี่สิบปี
<laughs>
<laughs> เอายาว ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเลย รุ่นเดียวกันหมด <laughs> เอายาวยาวอาจารย์นักดนตรี หมอลำสารคามเลยเตอเอิญหาพ่อหาแม่ เออมันจังถึงหลักหมอลำสิ่งพันว่า เขาจะเอิญหมอลำกตัญญูพันว่า เอาเด้อละผู้นี้ละพอ เอาห้านี่เด้อมาแล้วเด้อมาแล้วขันลังขันแข็งเด้อมาแล้วกันลังขันแข็งลาทุกคนตุกแจงละบอนมาปะบอนมีแนวไหนกันแข็งมาหลุดจดพ่อสู่คนสู้เป็นหมอหากินเลี้ยงปากสู้นั่นเด้อสิทุกที่ยากที่ยากก็แล้วแต่บุญกรรมแล้วก็สู่ตั้งทำอาภัยดีภัยตัวแม่เอ้ยแม่ภัยดีหำชัวหำจอลามาแก่นสนามล้วนแต่ตูแม่นงาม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 เนี่ยเสียงมีซื้อเจอกะเจอตำหน้าตำตาผู้ใดผิดให้ข้าให้ข้าลังมันวันแก่แพ้ว่าผู้นั่นแม่ลาแม่ว่าคุณหมอแต่ว่าผู้ได้นอ ได้นอแต่กับพยังแง่เจ้าเป็นไพ่ก็ละเป็นพญาเจ้าเป็นพระแม่นลาซาลาซาปกคงผงลาดปีใส่ล่ำก็ได้เป็นปราสาทปราสาทอาเจ้าอยู่เสวยเจ้าเป็นเสเอกก็จะเป็นพ่อเฒ่าเจ้าเป็นเราปลาหกดงนครสิวันศักษาเสือสั่งบ่สักเพียง อาศัยอยู่ในเขื่อนในกะลาปาไว้ในดอนลาเจ้าเป็นขอลานอนเมืองขี้ห้าเจ้าเป็นปากเอาก็จะเป็นคนกลัวข้ามันเจ้าเป็นงัวก็จะเป็นคนสีไข่นั่นเด้อสีเป็นคนเคคนแก่เอาคนเก่าเจ้าสันเจ้าเป็นพลแม่นทหารทหารเขาที่เป็นผู้หมวดท่านเจ้าเป็นแม่นตำรวจตำรวจเอาก็จะเป็นผู้กองข้ามันเจ้าเป็นรองข้าจะเป็นยังไงเจ้าเป็นไพ่ก็จะเป็นพญาเจ้าเป็นหมาลังขกะเลียว่าแต่เจ้า นั่นเป็นอาหารบอกเด็กต่อสารได้พุทธเขาพุทธพุทธเขาก็หาเรื่องหาเตาที่ขันหอนที่ขันเฮามันสีเตือกปัดเสียงสีเดือเมจัดกันไปทาเข้าไปในป่าหัวที่จอดป้อนเข้าไปในดอนแล้วก็มีในเอาใดขันเจ้าเป็นไม่ก็จะเป็นควันปั้นต้นอาจารย์เป็นน้ำเลยตัวอย่าง หมอลำท่านต่อไปเอาขึ้นมาเด้อบัดนี้ พี่ตามหา คนงาม จากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นสืบหาเนื้อเย็นแต่บ่เห็นหน้าแฟน จากขอนแก่นไปอุดรธานี หาแก้วตาทั่วป่าทั่วครับไม่ได้นอนไม่ได้หลับพี่อยากจะพบคนดีหาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมีจากอุดรธานีพี่ไปตามที่น้องคายถึงลำโขงพี่นั่งอารมณ์ร้องไห้หาจนทั่วแดนไทยน้องจากไปนี้หายจำจะข้ามลำโขงไปหาอนงแก้วใจจะข้ามลำโขงไปหาสมัยที่เวียงจันทร์ กราบวิงวอนพระธาตุหลวงให้ดลช่วยให้ได้พบคนสวยบันดังที่ไฟฝัน ตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทร์ไม่เห็นแม่เงาจอมขวัญพี่แทบจะกัดใจตาย พี่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปใด ได้ข่าวนวลน้องไรล่องตามสายลมไปได้ข่าวแล้วแม่สามไว้รีบกลับไปที่สารคาม กราบวิงวอนพระธาตุหลวงให้ดลช่วยให้ได้พบคนสวยมันดังที่ไฟฝันตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทร์ไม่เห็นแม่เงาจอมพันพี่แทบจะตัดใจตาย พี่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหนได้ข่าวนวลน้องเลยลองตามสายลมไปได้ข่าวแล้วแม่สาวไว้รีบกลับไปที่สารคาม
ตามน้องกับสารคามไปเลย เอาไว้จะไหนน้อทีมงานเฮาขึ้นมาเด้อ สาวสวยเสียงดีรูปหล่อ ตีมารีตียุทธ เอาเชิญคุณไพบูลย์เสียงทองสิ สิจัดแบบไหนจัดไปเลยบักดาปะเนี่ยเอาสดสวดให้แม่ยังหัวผู้บ่ปากบ่จริงผู้บ่ด่าผัวผู้จักบ่คำว่าจมดูแปลว่าหยัง บนดูด่าผัวดู ให้ผัวดูเบ้าดูเพิ่นว่าผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่า อย่าสะปอยอย่าสะดามีแต่ข่อยและเจ้าตะพ้องเท่าทั่วชีวัน ย่ามกินเขาวให้ผัวแพงกินก่อน ได้สามคำเมียจังย้อนคำเข่าปอนลงแต่ว่าสมัยนี้คันบ่จมกับบ่ได้คันบ่เว้ากับบ่ได้ ย่ามเมียหาผ้าเข่าผัวไปเมาอยู่บ้านอื่นไพบุญเอ้ย
เป็นจังสั้นสติครับอาจารย์สงบ
เออจักว่าอยู่คุมเหนือจักว่าอยู่คุมใต้สิค่อยเจ้าได้จังใดมันก็กินก้อนนั่นตัว
สมัยนี้ก็เลยเป็นย่ามกินนั่นให้เมียแพงกินก่อน
คันค่อย แม่
เออ อีพอค่ำกำก่อนจังลงจำเทือหลัง
ถูกต้อง
<laughs> พ่อเขาขางเจ้าของดีเนาะคุณได้เนาะ
เอาก็ให้เขาชนะโลด
ย่ามนอนเด้บัดนี้สมัยก่อน
ย่ามนอนนั่นเห็นเมียแพงนอนก่อน ผัวบ่มาเนาะผัวบ่มาไง อีพอค่ำกำก่อนจังนอนซ้ำเทียหลังขันมารุ่นกับมาเขาให้ตุกข่อยน้ำเนตุกข่อยนอนแล้วขี้ข้านลุกขึ้นมามา
พูดนะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่มันมาโดนบ่ได้มันอ่อน ต้องตีสองตีสามจังมาอันแค่ว่ามาเขาซื้อๆมันบ่ยากดอกเอาเขาใส่กะละมังแล้วก็เปิดน้ำลงมันก็เรียบร้อยแล้วอย่ายากอย่าซ่าหลายย่ำกินก็ยังกินน้ำกันอยู่ปานนั้นว่าข่อยจมดู
นั่นเลย
โอ้ความจริง
อาจารย์สงบเอ้ยก็ได้ว่าสมัยใหม่สมัยใหม่ สมัยพัฒนา มันแม่นดีตัวนี้เนาะเปลี่ยนแปลงวัฒนประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อว่าแม่นเจ้าแต่งกันดีไงถึงใจเจ้าของ
บ่เพื่อนบอกว่าเมียดีเหมือนแม่ ผัวดีเหมือนพ่อแมนบอ เพื่อนว่ารักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องเอาใจถึงอย่างไรเธอคือเมีย ขันเอาเมียแล้วไงเอาใจเมีย
โอ้ครับ
อย่าขันเขาบอกหยังก็อย่าปากอย่าด่าอย่าเว้าอยู่ซื่อๆมันก็เงียบไปเองหรอกซุ่มไม่ยิ่งนั่น
แต่ว่ามุ่นมั่งฐานความรู้ปูญาเพิ่นว่าจังซี่ได้แม่งบ
วางไหน
เพิ่นว่าคนเฮาต่างจิตต่างใจหน้าหน้าติดตัง คบคนต้องเบิ่งหน้า ซื้อผ้าต้องเบิ่งเนื้อเบิ่งสีคันผัวเมียบ่ดีจังปากันเป็นห้าง คันอยากได้ลูกข้างสมัยก่อนเพิ่นให้ใส่ห่วงทำหมัน อยู่นำกันนี่อย่าซับอย่าตอกพ่อแม่บอกนี่อย่าเครียดอย่าสั่ง หักงัวให้ผูกหักลูกให้ตี ลูกบ่ดีนี่พ่อแม่ปากเปียก เอากะตีทั้งหน้าตัวลูกที่สิเก่ง
เจ้าก็อย่าตีมาข้างนี้มัน หักลูกให้ผูกหักลูกให้ตี
หักลูกให้ตีเออลูกบ่ดีพ่อแม่ปากเปียกกับลูก
อ่ะ เอ๊ะธรรมดา ปากเปียก
บ่เฮ็ดเวียกพ่อแม่อยากอาย โอ้ยโบราณภาษิตยังใส่ได้อยู่มูลมั่งภูมิปัญญาอีสานบ้านเฮายังเป็นมรดกอันล้ำค่าเพราะฉะนั้นอยากกราบขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ
ไพบุญ
กับโครงการดีๆห้องสมุดมนุษย์ครับคุณแม่สงบครับ
เอาซุ่มผู้สาวขึ้นมาให้เพิ่นฟังเนี่ยอย่าใส่แต่แม่ขึ้นมาล่ำไรซุ่มผู้สาวหลายอยู่อยู่ข้างตาราง
แม่น ว่าแม่นเริ่มที่ปวดขาเลยที่เว่าอยู่เดี๋ยวนี้
บ่แมนบ่แมน
แม่เห็นผลไม้ลงโตแล้วแม่ก็เลยอยากลงย่านเบาหวานแม่เห็นนะเสียงปรบมือขอบคุณอาจารย์สงบดาวดวงใหม่ครับบรมมาคู่พี่ใหญ่ของหมู่เฮาเอาให้สุขภาพแข็งแรงเบิ่งลูกเบิ่งเต้าตลอดไปเด้อหมโพ่หมไส้ใหญ่เด้อครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ลองมาได้ขอบคุณอวยพรท่านคณะกรรมการประธานจังหน่อยเอาซี่เฮานี่แหละอาจารย์หลิวเหล่าซื้อเรามีเหมือนทั้งซ้อทั้งพินทั้งแค้นนี่นี่เว้ยเห็ดเป็นหมดทีนี้เห็ดบ่เป็นตะลูกไส้ เอาเรียนเชิญศิลปินนะครับ ทุกท่านบัดนี้เด้อเออน้องนุ่งเข้าให้ที่สงบพ่อได้พักผ่อนจะเข้าจะก่อนเพื่อจะเอาน้ำมูอีกอยู่นี่ เซลกันเล่นครับพี่น้อง ผู้หมกภูมิใจเดินไปด้านหลังคุณแม่บุญมีเนี่ยก็ถือว่าเป็น